This is the Standard Podcast, the eye-opening experience for your ears.
สวัสดีครับ ผมบิ๊กบุญ และคุณกำลังฟังคำนี้ดีพอดแคสต์สะสมศัพท์กันวันละนิดภาษาอังกฤษแข็งแรง คุณผู้ฟังครับวันนี้เป็นเรื่องของความทรงจำครับ คุณผู้ฟังเป็นเหมือนผมหรือเปล่า นั่นก็คือความทรงจำแย่มากถึงมากที่สุดนะครับ ขี้ลืมนั่นเองที่เขาว่ากันว่าเนาะแต่การขี้ลืมของเราเนี่ยอาจจะไม่ใช่ปัญหาเท่ากับการที่เราเชื่อว่าสิ่งที่เราจำได้อะมันใช่ มันถูกต้อง มันเกิดขึ้นจริง แต่หลายๆ ครั้งต้องบอกว่าเสียใจด้วย เพราะนั่นไม่ใช่สิ่งที่มันเป็นความจริงเสมอไปนะครับ บางครั้งเคยพบไหมว่าสิ่งที่เราจำได้ว่ามันเป็นอย่างนี้ จริงๆ ไม่ใช่เลย Has it ever occurred to you you felt so sure that an event happened in a certain way, but when you ask your friends, they confirm that it never happened? Or have you ever had an argument with your friend because you disagree about the way something happened? You were both there and you saw the same thing, but you remember it differently. ทั้งที่อยู่ในสถานการณ์เดียวกัน อาจจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์หนึ่งซึ่งอยู่กับเพื่อนมากมายนะครับ สักประมาณปีที่แล้ว 3 ปี 5 ปี 10 ปีที่แล้ว แต่พอมารำลึกความหลังกัน เฮ้ยทำไมมันพูดอย่างวะทำไมเราจำได้อย่างหนึ่ง แล้วตกลงใครถูกอะเคยไหมฮะ หรือว่าเฮ้ยจำได้นะว่าเรื่องนี้มันต้องเป็นอย่างนี้แน่ๆเลย แต่ปรากฏว่ามันก็เป็นประมาณนั้นแหละ แต่ดีเทลบางอย่างมันไม่ใช่ เฮ้ยทำไมเราจำผิดไปได้ขนาดนั้นวะ น่าสงสัยไหม ความจำของเราจิตใจของเราสมองของเรา บางทีเป็นสิ่งที่ทริกกี้นะครับ แล้วมันสามารถหลอกเราได้อย่างไม่น่าเชื่อ เพราะฉะนั้นลองมาดูกันซิว่า มันมีเหตุผลอะไรบ้างที่เป็นสาเหตุว่าทำไมเราไม่ควรเชื่อมั่นในความทรงจำของเราขนาดนั้น Four reasons why you never should trust your own memory. ข้อหนึ่งครับ Let's state the obvious. State the obvious ก็แปลว่าสิ่งที่มันรู้ๆกันอยู่แล้วว่าเป็นความจริงนะ Let's state the obvious. The human eye is not a camera. ตาของเราไม่ใช่กล้องถ่ายรูปนะครับ Our eyes only skim over the whole picture. เวลาเรามองอะไรสักอย่างเนี่ย เราจะมองภาพรวมเป็นหลัก We only retain the details that intrigued us.
และเราก็จะเลือกเก็บไว้ เมมไว้อย่างดี เฉพาะสิ่งที่มันสะดุดตาเราจริงๆ หรือสิ่งที่ก่อให้เกิดความ สงสัยมหัศจรรย์ใจต่อเราจริงๆ สมมติเราเจอ เพื่อนใหม่คนหนึ่งนะครับ แล้วสิ่งที่มันโดดเด่นที่สุดในตัวมันเนี่ยคือเสื้อที่มันใส่มา เราอาจจะจำเสื้อได้มากกว่าหน้ามันด้วยซ้ำไปนะ เพราะว่าเราสะดุดตากับสิ่งนี้เป็นพิเศษ ไม่เหมือนกับการที่เราถ่ายรูปเพื่อนคนนี้เอาไว้ แล้วเรามาดูได้ทีหลัง มันจะเห็นหมดทุกอย่างอย่างเท่าที่กล้องมันบันทึกไว้ ตาเราไม่ได้ทำงานอย่างนั้น สมองเราไม่ได้ทำงานอย่างนั้น เราเลือกสิ่งที่มันสะดุดใจ เลือกสิ่งที่มันรู้สึกก่อให้เกิดความ Impact ทางอารมณ์มากที่สุด นั่นคือสิ่งที่เราจะ retain retain คือจดจำไว้หรือเก็บเอาไว้นะครับ นั่นคือข้อแรกนะ ตาของเราสมองของเราไม่ได้ทำงานเหมือนกล้องถ่ายรูปนะครับ หรือกล้องวิดีโอนะครับ อันที่สอง sometimes memories don't get saved properly ความทรงจำของเราไม่ได้ถูกจัดเก็บอย่างถูกต้อง พูดง่ายๆก็คือเราไม่ได้ตั้งใจจะจำ หรือเราไม่ได้ ตั้งอกตั้งใจที่จะจำ ตั้งใจที่ว่านี่คือตั้งอกตั้งใจนะ ก็คือ สร้างระบบบางอย่าง ใช้เครื่องมือบางอย่างในการช่วยจดจำ เพราะฉะนั้นความทรงจำโดยทั่วไปเนี่ยมันจะถูก stored หรือถูกเก็บเอาไว้นะครับ A memory is stored on an unconscious level and brought to the forefront when it needs to be recalled. มันจะถูกจัดเก็บเอาไว้ใน ชั้นจิตใต้สำนึก สมมติลองวาดภาพแบบคร่าวๆมากๆนะ สมมติในหัวเราเนี่ยเป็นห้องห้องหนึ่งนะครับ สิ่งที่เราโยนเข้าไปคือสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราไปรู้ไปดูไปเรียนมา มันก็จะถูกเก็บในห้องนี้ แต่อาจจะถูกวางไว้ระเกะระกะ บนพื้นห้อง นั่นคือแบบเป็น subconscious level นะ เราไม่ได้เอามันเก็บลงไปในลิ้นชัก ที่แปะป้ายไว้ชัดเจนว่า ในเนี้ยมีอะไร เราไม่ได้จัดเก็บเป็นระบบระเบียบพร้อมจะดึงออกมาใช้ได้ ตามที่เราต้องการจริงๆ เพราะฉะนั้นบางครั้งเวลาเรา recall มันก็คือเราอยากจะเอามันมาใช้อะบางทีเราถึงลืมสิ่งที่มันไม่น่าจะลืมหรือว่าสิ่งที่มันดูเหมือนจะง่าย เช่น ลืมว่าวางกุญแจไว้ที่ไหน เคยไหม ทั้งๆที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้ยากขนาดนั้นเลยนะ แต่นั่นเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจจะจำมันจริงๆอะบางทีเราทำโดยออโต้พายลอตก็มี วางไว้ หรือบางทีเราเผลอตัว เราทำอย่างอื่นอยู่ เราทำหลายอย่างในเวลาเดียวกัน แล้วเราก็วางกุญแจเอาไว้ นั่นคือเราไม่ได้ตั้งใจจะจำมัน ไม่ได้กำหนดนะครับ ว่าเราจะจำมัน ไม่พยายามมองแล้วบอกตัวเองว่ากุญแจวางอยู่บนโต๊ะกาแฟ เราไม่ได้ทำแบบนี้กับตัวเอง มันเลยลืมไง มันเลยจำไม่ได้ มันไม่ถูก register register ที่แปลว่าลงทะเบียนเนี่ยมันคือบันทึกอย่างตั้งอกตั้งใจ ตั้งใจจะบันทึกนะครับ คือบันทึกแล้วมีการจัดเก็บแปะป้ายเอาไว้ นั่นคือ register So you didn't retain what your brain registered. พอไม่มีการจดบันทึกเอาไว้ สมองเราก็เลยไม่ retain คือไม่เก็บไว้ So when you don't retain, you cannot retrieve. Retrieve คือเอากลับคืนมา กอบกู้นะครับ แน่นอนแหละว่าเราไม่ได้เก็บไว้ในที่ที่ถูกต้อง เราก็ไม่สามารถจะไปเอามันกลับมาได้ บางทีสิ่งที่เราลืมหรือว่าสิ่งที่เราเข้าใจผิดไปจำผิดไป เพราะว่าเราไม่ได้เก็บอย่างตั้งใจ แบบตั้งอกตั้งใจนะครับ อันที่ 3 repeated exposure to false information. Repeated exposure to false information แปลว่าการที่เราถูกเปิดเผยสู่ข้อมูลบางอย่างที่มันไม่จริงก็แปลว่าการที่มีคนบอกเราตลอดเวลา ในเรื่องบางเรื่องที่ไม่จริง ย้ำๆ repeat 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 เข้าไปทำให้เราเชื่อว่ามันเป็นความจริงได้นะ เขาเรียกว่าเป็น illusory truth effect. Illusory ก็แปลว่าอะไรที่มันเป็น illusion มันไม่จริง มันเป็นสิ่งลวงตานะครับ มันเป็นความจริงที่ถูกลวง มันเป็น glitch glitch G L I T H มันคือจุดบกพร่องนะครับ ข้อเสีย จุดบางอย่างที่มันทำงานผิดเพี้ยนไป in the brain มันเป็น a glitch in the brain ซึ่งจะทำให้เราเชื่อว่าความโกหกที่เราได้ยินกลายเป็นความจริงได้ ถ้าเราได้ยินมันบ่อยมากพอ If we hear it enough times, we'll believe that it is true. มันคือเรื่องของการพยายามย้ำบอกบ่อยๆ บอกเรื่อยๆ บอกเรื่อยๆ มาถึงจุดหนึ่งเราจะเชื่อ แล้วเราก็จะไม่ตั้งคำถามอีก ว่านี่คือความจริงหรือเปล่า หรือเป็นเรื่องโกหก หรือมันมีอะไรน่าสงสัยไหม เพราะว่ามีคนบอกเราบ่อยมากพอ และสุดท้ายเดจาวูครับ รู้จักใช่ไหมเดจาวูก็คือความรู้สึกที่แบบเฮ้ยเหตุการณ์นี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนี่นานะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเดจาวูมันคือความผิดปกติของระบบประสาทและสมองและระบบความจำนะ มันคือสิ่งที่มันอยู่ในหัวเราจริงๆ มันเป็น biology นะ มันไม่ใช่แค่ภาพหลอน เวลาเราเห็นเดจาวูเราก็เลยนึกว่ามันเกิดขึ้นแล้ว ในอดีตซึ่งจริงๆมันยังไม่เคยเกิดขึ้นนะครับ นั่นแหละเป็นสิ่งที่อาจจะมาหลอกเราได้นะครับ เป็นสิ่งที่ทำให้เราเข้าใจไปว่า ความทรงจำที่เรามีมันถูกต้อง แต่จริงๆ มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยนะครับ 1. If you don't want to be mistaken or end up embarrassing yourself, possibly you can't fully trust your memory alone.
ถ้าเกิดเราไม่อยาก ถูกหลอก ด้วยตัวของเราเอง และก่อให้เกิดความน่าอับอายบางอย่างขึ้นนะฮะ เราต้องตระหนักเอาไว้ว่าความทรงจำของเรา มันอาจจะทริคเราได้โดยที่มันก็ไม่ได้ตั้งใจ เราก็ไม่ได้ตั้งใจ เราไม่ได้อยากจะหลอกตัวเอง แต่มันจำผิดกันได้จริงๆ ต้องตระหนักรู้ถึงความจริงในข้อนี้เอาไว้ก่อนนะครับ และผมอยากจะบวกเหตุผลที่ 5 เข้าไปด้วย หลังจาก 4 อันเมื่อกี้แล้วนะ ก็คือ บางครั้งเราเลือกที่จะจำมันอย่างนั้นเอง เพราะบางทีพอมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์มากๆครับ เราจะแต่งเรื่องบางอย่างขึ้นมาโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ ยกตัวอย่างเช่น <laughs> เราเข้าใจไปว่า แฟนที่เลิกรากันไปแล้ว ถึงจุดหนึ่งหลังจากนั้น เขามาขอคืนดีกับเรา แล้วเราก็ปฏิเสธไป แต่จริงๆแล้วเราก็มาพบ จากใน chat log ที่ถูกบันทึกเอาไว้โดยไม่ได้ตั้งใจในโปรแกรมแชทนะครับ ซึ่งไปขุดเจอเมื่อหลายปีต่อมานะครับ เราก็มาเจอว่าอ้าวจริงๆ chat log มันฟ้องอยู่ว่าคนที่ขอคืนดีคือเรานี่ไม่ใช่เขา แล้วเขาอะปฏิเสธเรา ว่าไม่เอา ไม่อยากกลับไปคืนดีกันแล้ว แต่มันอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกแย่กับตัวเองมั้ง หรือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เรา รู้สึกว่าไม่เอาความจริงชุดนี้ไม่ชอบเลย เราก็เลยเลือกจำว่า เขาต่างหากที่มาขอคืนดีแล้วเราปฏิเสธ นี่ถ้าเกิดไม่มี chat log ยืนยัน เราก็จะเชื่อของเราอย่างนั้นต่อไปนะ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้จริงๆนะ จริงๆเลยนะครับ ลองสำรวจดูว่ามันมีอะไรบางอย่างที่คุณเชื่อเหลือเกินว่าเป็นความจริงในอดีต หรือเปล่า แล้วมันจริงหรอนะครับ มันมี chat log บางอย่างช่วยยืนยันไหมว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้น keep a journal เขียนบันทึกไหม หลายครั้งผมพบว่ามันเป็นประโยชน์มากเลยนะครับ เพราะว่าก็มีบ่อยครั้งเลยอ่ะที่ผมย้อนกลับไปอ่าน journal เก่าๆ ไม่ว่าจะเป็น diary ที่อยู่บนเว็บนะครับ เว็บ diary ที่เรา keep ที่เราเขียน แล้วพอเรากลับไปอ่านเราจะงงมากเลยว่า เฮ้ย มันมีตัวตนนี้ในเวอร์ชั่นของเราในอดีตจริงเหรอเนี่ย ไม่เห็นเคยจำได้เลยว่าเราเคยรู้สึกอย่างนั้น ไม่เห็นเคยจำได้เลยว่า เรื่องนั้นเราตัดสินใจไปอย่างนั้น เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย แล้วคุณจะเซอร์ไพรส์ ว่า บางทีสมองเรา เลือกจำในสิ่งที่เราแค่อยากจะจำ แต่ไม่ได้เลือกจำในสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆครับ คุณผู้ฟังครับย้ำอีกครั้งสำหรับคนที่ติดตามคำนี้ดีพอดแคสต์และพอดแคสต์ของ The Standard บน YouTube นะครับเรากำลังจะแยกบ้านไปขึ้นบ้านใหม่แล้วนะครับที่ช่อง The Standard Podcast Channel นะครับ search ทาง YouTube ได้เลย หรือว่าลองตามลิงก์ที่เราแปะเอาไว้ใน description ของ episode นี้ไป แล้วก็ฝากกด subscribe เอาไว้ด้วยนะครับ สรุปศัพท์ที่น่าสนใจในวันนี้ครับ มีคำว่าอะไรบ้างคำแรกคือ state the obvious เป็นสำนวนที่แปลว่า พูดในสิ่งที่มันเห็นโต้งๆกันเลยนะครับ state ก็แปลว่า speak แปลว่า say นั่นเองนะครับ state the obvious ก็คือนี่คือการพูดในสิ่งที่เห็นเห็นกันอยู่แล้วนะครับ state the obvious retain retain แปลว่าเก็บไว้หรือแปลว่าจำได้นะครับ retain register ก็แปลว่าการบันทึกเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นการแบบเขียนลงไปในกระดาษนะครับหรือว่าบันทึกเอาไว้อย่างตั้งใจแล้วกำหนดมั่นหมายว่าจำสิ่งนี้ให้ได้นะในหัวสมองของเรานะครับนั่นคือ register retrieve แปลว่าเอากลับคืนมา retrieve illusory illusory ก็คืออะไรที่มันเป็น illusion มันเป็นภาพลวงก็คือ not real มันไม่จริงนั่นเองนะครับ illusory และสุดท้าย glitch เป็นจุดบกพร่องครับจุดบางอย่างที่มันทำงานผิดเพี้ยนไป หรือว่าเป็นตำหนินั่นเองนะครับ glitch และถ้าติดตามฟังคำนี้ดีพอดแคสต์มาตั้งแต่ episode แรกครับมาถึงวันนี้คุณจะได้สะสมศัพท์ไปแล้วทั้งหมดรวม 4,737 คำและสำนวนครับ และนั่นก็คือคำนี้ดีพอดแคสต์ประจำวันนี้นะครับติดตามฟังรายการของเราได้ทั้งทาง YouTube Spotify และทุกที่ที่คุณฟังพอดแคสต์ผมบิ๊กบุญและวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับอย่าลืมเข้ามาเก็บสะสมศัพท์กันทุกๆวันวันละนิดภาษาอังกฤษจะได้แข็งแรงสวัสดีครับ
The Standard Podcast, EYE-OPENING FOR YOUR EARS.